วันนี้แพรจะมารีวิวเปรียบเทียบระหว่าง Laneige Neo Cushion แล้วก็ Laneige Neo Foundation ที่เขาเพิ่งออกมาใหม่ค่ะ ตอนนี้นะคะถ้า Official เนี่ยเขาก็จะมีขายแต่ตัว cushion นะ แต่ว่าแพรเนี่ยไป pre ตัวนี้มาเป็นตัว Laneige Neo Foundation ได้มาเป็นเซตตัวตลับแล้วก็ตัวแปรงมาด้วยนะคะเนี่ยน่ารักมากๆเลย แพร pre มาประมาณ 1,200 นิดๆคำเคลมจากแบรนด์บางเบา matte สบายผิวมากกันน้ำกันเหงื่อติดทน 24 ชั่วโมง ปกปิดดีมากๆด้วยทั้ง 2 ตัวเลย เดี๋ยวเรามาลงเนื้อที่มือให้ดูก่อนนะ อันนี้เป็นตัว cushion นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นตัวรองพื้น ตัวรองพื้นเนื้อดีเหมือนกันเบาปกปิดเหมือนกันเลยเห็นไหมทุกคน แต่สิ่งที่มันแตกต่างเนี่ยคือตัว foundation อะโทนจะเป็นสีเนื้อมากกว่า ส่วนตัว cushion ก็จะมีความขาวเลย ขาวแบบวอกๆเลยนะคะ การเกลี่ยลงที่มือเนื้อก็จะประมาณนี้นะคะ สีแตกต่างกันเลยแม้จะเป็นเบอร์เดียวกัน แต่การปกปิดนี่คือเลิศทั้งคู่ปิดหมดเลยจ้า แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เขาทำมาได้ดีมากๆเลยนะคะ ก็คือ packaging ค่ะ ความดูดีนี้นะคะแล้วดูตัวขวดรองพื้นตรงนี้มันเป็นแม่เหล็กนะ พอเราใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันดูดติดไปเลยเนี่ยดูดิ ก็คือมันจะไม่หลุดง่ายๆ แล้วก็ไม่ต้องล็อกอะไรเลยนะ สวยมาก แค่แพ็กเกจก็คือให้ชนะเลิศแล้วนะคะ คุ้มค่าราคามากๆทั้งสองตัว เดี๋ยวไปลงที่หน้าเลยค่ะ ไปดูว่าลงที่หน้าแล้วจะเป็นยังไง ลงด้านนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มันค่อนข้างแห้งเลยนะทุกคน คือรุ่นเนี้ย matte มากๆเลย matte กว่าตัว cushion อีกนะ แล้วก็ถ้าลง2 layer แบบเนี้ยก็ปิดรอยสิวได้ดีในระดับหนึ่งเลย เดี๋ยวด้านนี้ลงเป็นตัว cushion ตัวนี้ มาดูผิวกันทุกคน 2 รุ่นเบอร์ 21N เหมือนกันนะคะ ตัวรองพื้นเนี่ยมันจะดูคล้ำกว่านิดหนึ่ง ตัว cushion เนี่ยมันจะสว่างกว่าเห็นปะอันนี้ cushion อันนี้รองพื้นที่เป็นตัวใหม่ เดี๋ยวไปแต่งหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวมาสรุปให้ฟังอีกรอบหนึ่งค่ะ แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดู finish ผิวกันเลย ฝั่งนี้จะเป็น cushion นะ ฝั่งนี้จะเป็น foundation ด้วยเบอร์ 21N เหมือนกันนะคะ ผิวตอนนี้แพรไม่ได้ทาคอนซีลเลอร์เพิ่มเลยนะ แล้วก็ฝั่งนี้จะมีรอยสิวเยอะ แต่ว่าแพรใช้การกลบทับ 2-3 รอบนะคะ ซึ่ง มองในกล้องแล้วก็มองด้วยตาเปล่าตัวเองตอนนี้ก็คือโอเคนะไม่ได้ปิด 100% เหมือนตอนใช้คอนซีลเลอร์แต่ว่ามันก็คือมองไม่ค่อยเห็นนะถ้าถามว่าโอเคไหมคือโอเคเลยทั้งสองฝั่งความแตกต่างของ2ตัวนี้นะคะก็คือเนื้อเนี่ยเขามีความแตกต่างอยู่ตัว foundation เนี่ยจะให้เนื้อเป็นน้ำๆที่มันบางเบากว่าส่วน cushion เนี่ยจะหนักกว่านิดนึงนะคะทาลงผิวแล้วมันจะมีความดึบ glow กว่านิดนึง foundation เนี่ยแบบ matte แห้งแบบแห้งไปเลยอะส่วน cushion เนี่ยยังมีแบบว่าจังหวะให้เราได้หายใจตอนเกลี่ยลงผิวนะซึ่งตัวนี้ก็จะบางเบากว่าแล้วตัว cushion เนี่ยหนักกว่าหน่อยเดียวแต่มันจะพูดว่าหนักไม่ได้อะคือถ้าเทียบกับรุ่นอื่นอะมันก็ยังบางเบาเพียงแต่ว่ามันอะหนักกว่าตัวรองพื้นแล้วก็ด้วยสีเบอร์เดียวกันนะคะตัวรองพื้นเนี่ยมันจะให้ความพอดีผิวเลยส่วนฝั่งเนี้ยเห็นไหมว่าพอมันเป็น cushion อะมันจะดูสว่างขึ้นมาเลยดังนั้นนะคะถ้าใครอยากได้แบบสีแบบเบอร์เดิมนะใช้ cushion อยู่แล้วอะตัวเนี้ยก็ต้องไปซื้อเบอร์ 17N นะคะมันถึงจะได้สีที่แบบเหมือนสว่างขึ้นอีกเฉดหนึ่งอะซึ่งแพรว่าถ้าเป็นคนที่ผิวมันนะคะลองตัวเนี้ยแล้วอะอาจจะชอบกว่าตัว cushion อีกนะเพราะว่ามันทั้งเบาทั้ง matte แล้วก็สบายผิวส่วนผิวแห้งอะแพรว่าใช้เป็นตัว cushion อะยังรอดนะในช่วงที่ผิวแห้งมากเนี่ยก็ยังใช้ตัว cushion ได้แต่ถ้าผิวแห้งมากแล้วมาใช้ตัวรองพื้นเนี่ยมันจะเริ่มมีความแบบแห้งลอกเป็นขุยนิดนึงแล้วนะถ้าเกลี่ยไม่ดีอะส่วนเรื่องบิวแล้วก็การปกปิดนะคะคือให้เต็ม10ทั้งคู่เลยนะทั้ง2ตัวเนี่ยสามารถบิวจนแบบปิดรอยสิวปิดรอยต่างๆอะไรอะได้เลยจริงๆอันนี้คือเป็นผิวแพรที่แบบมันไม่ค่อยดีมากช่วงเนี้ยแต่แพรลง2ตัวนี้ไปอะแล้วมันปิดดีหมดเลยนะไม่ได้ลงคอนซีลเลอร์เลยตัวเนี้ยเขาดีตรงที่ว่าเขาแถมแปรงมาให้ด้วยแล้วบอกเลยว่าแปรงเนี่ยใช้ดีมากๆสามารถใช้ tap อย่างเงี้ยเพื่อบิวให้มันเป็น2 layer ปิดพวกรอยสิวได้ปาดอย่างเงี้ยก็ใช้ดีไม่เป็นเส้นเลยแล้วก็นุ่มมากๆนะคะดูหัวแปรงดีก็แล้วแต่ว่าใครเนี่ยชอบแนวไหนตัว cushion เนี่ยคือหาซื้อได้ที่ไทยทั่วไปเลยมีขายเยอะมากส่วนตัวรองพื้นอ่ะคือแพรต้อง pre มานานมากแบบครึ่งเดือนอ่ะกว่าจะมาถึงอ่ะราคานะคะตัว cushion นี่จะประมาณ1,000 กว่าบาทก็จะได้ตัว refill ด้วยเหมือนได้2ตลับส่วนรองพื้นเนี่ยแพร pre มาประมาณ 1,200 นิดๆนะคะได้ทั้งตัวรองพื้นแล้วก็ตัวแปรงเลยมาเป็นเซตเลยใครที่เป็นสิวรอยสิวเยอะๆอ่ะสามารถใช้ทั้ง2ตัวเลยนะคะถ้าผิวแห้งนะคะแพรจะแนะนำเป็นตัว cushion เหมือนเดิมนะเพราะว่ายังลงง่ายสบายผิวอยู่ส่วนผิวมันผิวผสมเนี่ยก็ตัว foundation เนี่ยก็เหมาะอยู่เหมือนกัน matte แห้งเบามากเบาผิวมากๆแล้วก็ปกปิดดีด้วยนะคะเป็น2ตัวที่แบบใช้ดีมากๆเลยอ่ะก็ใครมีคำถามอะไรอ่ะก็คอมเมนต์ถามมาได้เลยนะคะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้แพรขอลาไปก่อนค่ะ